ครับ ดาบวัดมูลสาร Channel มาแล้วนะครับ ป่าเยอะนะครับบริเวณป่าเยอะ เป็นแปลงเล็กๆประมาณพื้นที่ประมาณหนึ่งไร่นะฮะประมาณหนึ่งไร่ ครับ บริเวณนี้ นะ ที่ประมาณหนึ่งไร่นะครับปลูกอยู่ปลูกกินนะครับ พื้นที่หนึ่งไร่นะฮะสามารถ สามารถปลูกพืชหลากหลายชนิดได้ในพื้นที่ตรงนี้นะฮะประมาณหนึ่งไร่ นะครับ หลายอย่างหลายชนิดปลูกพืชผสมผสานนะฮะขนุน มะละกอนะฮะมีคะน้า กาดนะฮะ แม้กระทั่งไม้ดอกไม้ประดับก็มีนะครับปลูกในพื้นที่เล็กๆตรงนี้ต้นหอม หอมดอกนะฮะ
นู้นก็ไอ้มะเขือเทศ
ครับ
ข้างในลูกไข่แดง
มีมะเขือเทศด้วยนะครับน่าสนใจมากครับแปลงนี้เป็น ลักษณะแบบเล็กเล็กชัดแคบนะฮะเป็นเล็กๆชัดแต่แคบนะฮะ ดูมะละกอนะครับ สวยงาม มะละกอนี่น่าจะหลากหลายพันธุ์เหมือนกันนะครับ กระหล่ำนะฮะมีกระหล่ำด้วย เดี๋ยวเรามามามาพบกับเจ้าของแปลงนะครับเจ้าของ เจ้าของแปลงพี่บรรณาครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ พี่บรรณาเจ้าของแปลงครับ เอ่อพี่พี่ปลูกผักเอ่อ หรือปลูกต้นไม้บริเวณเนี้ยมานานหรือยังครับพี่
ก็ประมาณ สามปีได้แล้วค่ะเฉพาะตรงนี้นะ แต่ถ้าข้างหลังพวกสะเดามันประมาณ สี่ห้าสิบต้นนั้นห้าปี น่าจะห้าห้าหกปีแล้ว เพราะสะเดามันต้องใช้เวลา กว่ามันจะโตใหญ่ สะเดาเนี้ยขายได้ทุกปีแหละจะเป็นสะเดามันแท้เลยไม่ต้องลวกนะ ถ้าลวกแล้วมันจะจืดเลย มะเขือเทศงามงาม
ปลูกมาประมาณสามปี
ค่ะ
อ๋อครับครับ แล้วที่ตรงนี้เป็นที่ของตัวเอง
ค่ะค่ะ
อ๋อครับ ทีแรกต้องบำรุงดินอะไรไหมพี่
ก็ใช้ ขี้วัว ขี้วัวแล้วก็ผสมอ่าพวกใบไม้อะไรต่ออะไรเนี่ยเนี่ยนะ ฟางขี้วัวฟาง ผสม
คือเบื้องต้นนี้พี่บรรณาบอกว่าไม่ได้ใช้เคมีเลย
ไม่ได้ใช้เขาไม่ได้ใช้นะดูผักก็รู้เนี่ยเป็นริ้วๆ
ครับ เป็นอินทรีย์นะฮะเป็นเป็นอินทรีย์ล้วนเลย
ค่ะ
ครับ นะฮะ
ลูกมัมเบอรี่ก็พอถึงหน้าแล้วเต็มเลย
อืมครับครับมีมันเบอรี่ด้วยนะครับ
ลูกมัมเบอรี่ก็มีผลไม้แบบมัมเบอรี่
ดูนะ มีกระหล่ำมีผักชีนะแปลงเล็กๆน้อยๆ ปลูกไว้นะครับ คือพูดว่าพี่วรรณาเขาปลูกผักไว้ตรงนี้เฉพาะตัวเองกินในครอบครัวก็ อยู่ได้นะฮะ
ได้ค่ะ
คือไม่ต้องซื้อผักกินแล้ว
ไม่ซื้อไม่ซื้อเลย
อ๋อ
พริก
ครับ
พริกหอม
อืม มีลูกยอนะฮะมีต้นยอด้วยนะฮะ
ต้นยอเยอะแยะ
ครับนี่กำลังออกลูกนะฮะยอ นะครับ เมื่อสักครู่นี่ผ่านมาก็เลยเจอพี่วรรณานะเลยเข้าไปคุยกับพี่เขากำลังจะนำผัก ที่ที่ที่ปลูกในสวนตรงนี้นะฮะผักปลอดสารจะไปส่งที่ตลาดด้วยนะฮะก็เลยรบกวนเวลาพี่เขาสักหน่อยหนึ่งนะฮะเห็นแปลงสวยงามมาก
นั่นแหละไปส่งตลาด ส่งตลาด เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยกะหล่ำปีหัวมันเนี่ย
ออเดอร์เข้ามาทุกวันไหมพี่
แทบทุกวันเลยค่ะ อันนี้ตัดไปเยอะแล้วเนี่ยรอยเก่าๆ
อืม ครับนี่เป็นกระหล่ำนะพี่เนาะ
เนี่ยผักชี เนี่ยผักชี
โอ้กระหล่ำนะกำลังงามกำลังนั่นมีฟักทองมีอะไรแต่มีอะไรดูนะฮะผักขมดู อันนี้ปลูกปลูกหรือขึ้นเองพี่
นี่ ขึ้นเองค่ะผักขมข้างในอ่ะเป็นดงเลยข้างในเขียวๆอ่ะ
นะ โอ้โหนะฮะดูงามมากเลยผักขมนะครับขึ้นเองดูมะเขือไปขึ้น
ไปดูข้างในไหมคะ
มะเขือขึ้นนอกรั้วก็มีครับครับ
ไปดูข้างในไหมคะ
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูข้างในต่อเลยครับ
เดี๋ยวนะ
นะฮะ ดูหอมแบ่งนะฮะ หอมนี่พันธุ์อะไรพี่
อันนี้ทางภาคอีสานกินได้ตลอดเลย้
โอ นี่สุดยอดเลยเนี่ย
นี่เป็นพันหอมนี่คือกินได้ตลอดทั้งปี
เอ่อ
แต่ต้องรีบจะปลูกในนี้แหละเนี่ย
โอ้ครับ
ออกไปเป็นทางเนี่ย
มะเขือลายนะฮะ น่าจะเป็นคางกบนะพี่นะ
เนี่ยนะดอก
เขาเรียกว่าพันธุ์คางกบ
อ่าลูกขนาดเนี้ย
อืมครับครับมะเขือลายคางกบ นะฮะแปลงของพี่เขา
กูดก็มี อ่าในนานี่เต็มเลยนะในนาหนังทั้งนั้นเลยในเนี้ย
ครับ อยู่นะฮะ
แล้วก็
เล็กชัดแคบนะฮะดูนะฮะหนึ่งไร่นะพื้นที่ตรงนี้นะครับพี่เขาทำ
เนี่ยเนี่ยอันนี้ก็
บริหารจัดการพื้นที่
เนี่ย ผักขมเนี่ยเป็นยาสมุนไพรกินได้เนี่ย
อืมอืมนะฮะ
ผักขมใหญ่นั่นนะ
ดูนะฮะผักขมใหญ่ พี่เขาไม่ได้ปลูกไว้นะฮะผักขม ขึ้นเอาเองนะฮะ มีความชื้นมีอะไรแล้วก็ขึ้นของเขาเอง
ขมกะเพราขึ้นเต็มเลย
โอ
ผัก้ขมอันนั้นหน่อไม้หวานหักมากินได้เลยหน่อมันใหญ่ขนาดนี้
ครับ อืมครับ ครับพี่
อันนั้นหน่อไม้
ได้พันธุ์มาจากไหนครับพี่
เพื่อนเอามาให้ค่ะ
อ๋อ
เนี่ย
หน่อไม้มะเขือพวงนะฮะ
ผม เรามีมะเขือพวงที่บ้านยกมะเขือพวงข้างบ้านอันนี้ก็หน่อไม้หวาน
ผักขม ครับครับ
ไม่ต้องต้มหักมากินได้เลยกรอ้บ
อืม โอ นี่ฮะกินสดนะฮะกินดิบได้เลยนะฮะ
กิน กินผสมค่ะกินดิบอย่างนี้
ดูนะข้างล่างก็มีสะเดานะฮะขึ้นสะเดา
ค่ะ จะเดาข้างหลังนู่นจะไม่มีเวลาออกมาไอ้นี่
นะฮะ ครับ พี่ก็ทำสองคนกับพี่ผู้ชาย
นี่ก็ขี้เหล็ก ค่ะ ค่ะนี่ขี้เหล็กจืดนะเนี่ย
อ๋อครับครับ
เนี่ย ที่ขี้เหล็กจืดในภาคอีสานนี่เขาไปแกงยอดมันนะ
ใช่ครับใช่แกงขี้เหล็กนะครับ
เนี่ยขี้เหล็กจืดเนี่ย หนึ่งสองสามต้นนี้ใช่
ขี้เหล็กนะฮะ ขี้เหล็กนี่เขาก็จะอยู่ง่ายของเขานะครับไม่ต้องดูแลอะไรมากมายเลยขี้เหล็ก
ค่ะ แล้วทางนี้ก็ เพราะเพราะว่าหน้าแล้งเนาะมันไม่สดชื่นเหมือนหน้า
ครับครับ
ต้นแคอะไรมีกินหมดแหละแค
มีแคมีมะนาวนะฮะพื้นที่ตรงนี้เล็กๆน้อยๆปลูก
อันนี้มะรุมพันใหญ่เนี่ยแดงหลอกสองสามรอบแล้ว
อืม นะฮะมะรุมนะครับ มะรุมพันใหญ่นะพี่บรรณาบอกมะรุมพันใหญ่แกงส้มเนาะ
นั่นเลย แกง ก็ ต้ม ก็นี่ปลูก
เล็กชัดแคบนะครับดูฮะ
พืชทั่วไป เนี่ยแล้วก็นู่นสะเดามันทั้งนั้นเลย
ใครมีพื้นที่เล็กๆนะครับดูนะฮะ
เนี่ยมะเขือเห็นไหมมะเขือเหลือง <laughs> ได้เก็บได้กินทั้งนั้นแหละ
ครับ ครับพื้นที่เล็กๆนะฮะปลูก
มะเขือเหลืองที่เหลือง
ผสมผสานกันไปหลายๆอย่างหลายชนิดอย่างพี่วนาเขาทำนะครับหนึ่งไร่เล็กๆน้อย
สะเดาสะเดามัน
ๆสะเดามันครับ
ต้นนึงแต่เก็บไปหมดแล้ว
อืม
เนี่ยสาม นี่ก็ใช่ทั้งนั้นต้นเล็กๆเนี่ยสามต้นเลย
ครับ ปลูกมาพร้อมกันใช่ไหมพี่ปลูกก่อนชุดนี้
อันนี้ปลูกก่อนค่ะต้นใหญ่นี่ปลูกก่อน
อ๋อสะเดาในชุดนี้ปลูกลงก่อนนะครับ
ค่ะ มันแท้เลยล่ะอย่าลวกนะ
อ๋อ ครับครับครับ
ถ้าคนที่ตามตลาดคนในหมู่บ้านนี้เขารู้เลยถ้าว่าสะเดาบ้านเนี้ยเขารู้เลยว่ากินแบบไหนยังไง
ครับ
มันทั้งนั้นเลย
อืม คือเราไปหาต้นพันธุ์มา
เอามาจากใต้พันเนี่ยซื้อกิ่งมาจากใต้
โอ้ ครับครับสะเดาพันธุ์
แล้วก็มาปลูก ค่ะ
ครับอืมทั้งหมดกี่ต้นนะพี่
ก็ ประมาณสี่ห้าสิบต้นมันเยอะพี่ดูที่นะเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ประมาณนะฮะ ประมาณสี่ห้าสิบต้นนะครับ
ค่ะ มันแท้เลย
ได้พันธุ์มาจากทางใต้เนาะ
ทางใต้ถ้าใครสนใจ้มา
โอ ครับ
บอกได้เลยจะต้องการกิ่งเอาไปชำปลูกเพราะว่าเคยตอนขายนะแต่ขายไม่แพง
อืม อืมอืมครับ
ขายถูกๆคนพอเขาเออรี่กันมาเขาก็มาบางคนก็มาสั่ง
ครับ
เป็นสิบสิบต้นอะไรก็มี เอามาตอนแล้วเราก็ไปชำพอรากออกเขาก็มาเอาไป
ครับ
เนี่ยเหมือนที่ตอนดูแลง่ายแล้วนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยออกดอกเห็นไหมออกลูกเพราะอันนี้ตอนทั้งนั้นเลยตอนเสริมพื้นที่มันน้อยก็เลยแน่น
ครับ อืม ครับ
เอาแบบพอเพียง ว่าเราไม่ต้องไปซื้อผักอะไรเล็กๆน้อยๆเราไว้ปลูกของเรากิน
อืมครับ
ไม่ได้ซื้อเลยเนี่ยในสวนทั้งนั้นถ้าคนชอบ คนกินผักอ่ะ
ครับ
แล้วมันก็มีริมนู้นอ้อยแดงอ้อยสมุนไพรพวกที่เป็นเบาหวานความดันอ้อยแดงเนี่ยจะไปต้ม
อืม ครับ อืม
เนี่ยในหน้าหน้าในหน้าหนังพอถึงหน้าไม่ต้องซื้อเลย
ครับ
เนี่ยทั้งนั้นเลยในหน้าหนังกำลังออกดอกนะ
ครับ อืม
นี่ยังไม่ได้ตัดหญ้าอะไร
ความยั่งยืนนะครับ
ค่ะ
มีพื้นที่อย่าไปปล่อยให้ดินรกร้างว่างเปล่านะครับ
ไม่ไม่ไม่ อันนี้ก็ ไอ้ยังฝักใหญ่ๆอ่ะ ปลูกทิ้งไว้
เอ่อมะเขือเอ่อมะขามเปรี้ยวยักษ์นะฮะเขาเรียกมะขามเปรี้ยวยักษ์
ค่ะ ดูสินะกินไม่ทันอะไรก็
มะคงมะเขือจนแก่เลยนะฮะเห็นไหม
เพราะว่าถ้ามีใครมาขอก็บอกเก็บไปเพราะไม่ได้เน้นขายเน้นแบบ
นะครับ แล้ว
ไว้แบ่งปันเพื่อนบ้านเขามีอะไรเขาก็เอาอะไรมาให้เรากิน
ครับ ครับแบ่งปันนะฮะอันดับแรกนี่บันไดเก้าขั้นของในหลวงรอเก้าเรานะฮะ
ค่ะนี่มาลง พริกหอม
เป็นศาสตร์พระราชา
ค่ะ
นะครับ
เนี่ยเนี่ย พริกหอมพริกก็มีกิน เนี่ยมะเขือ
ทำไว้เลี้ยงตัวเองก่อนนะฮะ
ค่ะ พริกหอม พอได้กินนี่ก็มะกอกพอออกยอดเราก็เก็บกินได้เนี่ย
ครับ อืม ครับ
จิ้มน้ำพริก
ครับ มีบวบมีอะไรนะฮะบริหารจัดการพื้นที่เล็ก
นี่ ค่ะ ค่ะเพราะว่าพอหน้า หน้าฝนมันจะงามเข้าของนู้นทางนู้นก็ใช่นู้น
ๆครับ
แล้วก็มีกล้วยอยู่ไม่กี่กอเอาไว้กิน
เนี่ย
ผักขมปลอดสารทั้งนั้นเลย
ตรงนี้นะฮะหน้าบ้านตรงบริเวณหน้าบ้านพี่เขาเป็นล็อกเล็กๆพี่เขาปลูกไว้โหระพาบ้างอะไรตรงนี้อะไร นะครับสวยงามนะครับ
ตกทั้งปีเลย
อ่านี่เป็นความ
มะนาว
น่าจะเป็นความภาคภูมิใจใช่ไหมพี่ตรงนี้มะนาวอะไรพี่
แล้วก็ มะนาวแป้น
แป้น
น้ำเยอะมากเลยลูก
อ๋อ
โหอย่างเงี้ย
ครับดูนะฮะความดกของเขากินได้ทั้งปี
อืมแล้วก็ นู่นมะเขือพวงข้างในนู่นเป็นช่อพวงเป็นช่อเยอะเลยมะเขือพวง
เขือพวงด้านในบ้านนะครับ อันนี้เป็นกิ่งตอน
ตอนค่ะ
อ๋อตอนมานะครับ
น่าจะตอนนะเขาให้มา
เออนะครับแป้นนะครับ
เนี่ยกินได้ตลอดเลย
นี่เป็นล็อกหน้าบ้านเล็กๆนะฮะพี่ก็
ค่ะ ตอนแรกมันเป็นต้นไม้ไม่เอาไม่มีประโยชน์ก็เลยทำเป็นของพืชล้มลุกที่เราได้กินได้
อ๋อ กินได้ดีกว่าใช่ไหมพี่อืม
ค่ะเนี่ยปลอดสารใครไปใครมาผ่านมาเขาก็เก็บบอกให้เขาเก็บคนในหมู่บ้าน
ครับ ครับ
ไม่ขาย
พี่ไปเอาทำล็อกขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมพี่แล้วก็พี่ก็เอาดินมาใส่
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ปรุงดินอย่างอย่างที่บอกเมื่อเมื่อขั้นต้นเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อครับครับ
นั่นก็มะนาว
นี่เรามาเข้าบริเวณในบ้านนะครับ
ดกเลยค่ะ นั่นมะนาว
อืม
ดกมากเลย อ่า
เอาทำนะฮะ
แล้วก็ อันนี้ต้นยอและข้างใน
นี่
แค่นี้แหละ
ครับนี่นะฮะเป็นบริเวณในบ้านพี่
นั่นน่ะลูกใบมะม่วงหาวมะนาวโฮตรงนู้น
ครับพี่วรรณาเขาบริเวณบ้านนะฮะพี่เขาก็ยัง
ค่ะแล้วก็แล้วก็ทางนี้
ไม่เว้นที่จะปลูกนะฮะ
ที่แล้วของกินที่บ้านน่ะ
ครับ อ๋อครับ
นี่มาทางนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้ ที่ที่เข้ามา นี่โหระพาเคยเคยรู้ไหม
เอ่
ที่เขาแกงป่าน่ะใบโหระ
อ อ๋อครับครับ
ใบยี่ลายี่ลาลองเด็ดใบดมเนี่ย
ครับ นี่นี่นะฮะดู
ปลอดสาร
ทำไมเขางามจังล่ะพี่
ก็อย่างที่หนูบอกนี่แหละ
อืม
นู่นพี่ก้มดูมะเขือพวงเนี่ยก้มแล้วก็ถ่ายดูในมะเขือพวง
อืมครับครับโอ้นะฮะดูดูใบเขานะความงามความสมบูรณ์ของใบเขานี่มันบ่งบอกถึงการบำรุงดินนะครับ
ค่ะ
การบำรุงดินและการ ดูแลใส่ใจนะฮะ
เนี่ยพี่ก้มทางนี้เลยถ้าพี่เห็นที่สวยอ่ะช่อเต็มเลย
ครับนี่ แล้วก็นี่ฮะมาดูมะเขือพวงฮะ
นั่นนะ
แค่ต้นเดียวนะครับพี่น้องนะฮะแค่ต้นเดียว
นี่นะทางนี้ทางนี้ก็ได้ค่ะเนี่ยนะต้นเดียว
นะแค่ต้นเดียว กินไม่ทันเลยนะฮะพี่วรรณาบอกว่ากินไม่ทันเลย
เยอะมาก ปลอดสารทั้งนั้นเลย
ปลอดสารนี่
อ่าพริก
สะเดา นะครับ
นี่นะ
สวยงามมาก
ทางนี้ก็จะเหลือมะเขือเหลืองกรอบเคยเห็นไหม
ครับ
มะเขือไม่ใช่มะเขือเหลืองที่เราจะรู้ เขาไปใส่ส้มตำ
เหลืองกรอบ ครับ
ไม่งั้นก็จิ้มกินน้ำพริกเนี่ยมันจะกรอบ
อืมมะเขือเหลืองกรอบครับพี่
นี่ ไม่คืนไม่ขมพี่ชิมได้เลยเนี่ย
อ๋อครับ ครับครับ
พี่ลองกินดิ
ได้พันธุ์มาจาก
ไม่มีสารพิษ
อืมได้พันธุ์มาจากทางอีสานนะฮะมะเขือเหลืองกรอบนะฮะดูนะครับพี่น้อง
อืม นั่นแหละกินกินได้เลยพี่กินได้เลยนะพี่ลองเคี้ยวกินดิ
นะฮะดู นี่
มันกรอบไม่คืนไม่ขม
อืมอืมนั่น
เอาไปจิ้มน้ำพริก
กินให้รู้จริงๆนะฮะอืมอืมใช่
กรอบไม่มียา นี่เก็บให้เขาเมื่อคืนวานนี่ให้ไปเยอะเลยนะให้เขา
อืมเป็นยาสมุนไพรด้วยนะฮะมะเขือเหลือง
ใช่ สมุนไพร
อันนี้อะไรพี่
อันนี้ดีปี
นะฮะดู
เนี่ยนี่สมุนไพรนี่ก็ดีปีนี่
โอ้โหดีปลี
สมุนไพร แต่เม็ดพริกไทยก็ยังไม่โตปลูกพริกไทยก็ปลูกเนี่ยมันงาม
อืม
เนี่ยไปใส่พวกแกงน้ำพริกแกงเป็นสมุนไพร
พี่ปลูกยังไงพี่ให้งามอย่างเงี้ย
ก็ดินปกตินี่แหละ
ได้ซื้อ
ค่ะ
ได้ต้นพันธุ์มา
ได้พันธุ์มา
พี่ก็มาใส่กับตอนี้เนาะ
ค่ะเนี่ยก็จะขึ้นอย่างเงี้ยใครไปใครมาเอาไปทำยาอะไรก็เอาไปเก็บไปไปใส่น้ำพริกแกงเผ็ดน่ะน้ำพริกแกงแล้วไปใส่เป็นสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมครับ นะฮะ การปลูกต้นไม้หรือปลูกพืชผักสวนครัวนะฮะปลูกเหมือนกันหมด
มัน รอบเต็มเลยนะ
ครับปลูกได้เหมือนกันหมดนะพี่เนาะแต่ว่า
หลังบ้าน เนี่ยได้หมดเนี่ย
แต่ว่าปลูกได้เหมือนกันหมดแต่ไม่รู้จะงามเหมือนกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นไอ้นี่
ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยงาม
เป็นพืชสมุนไพรที่คนโบราณเขาเขาเชื่อกันในไสยศาสตร์ว่าเป็นงาช้าง
ครับ
ถ้าปลูกแล้วจะคุ้มครองพวกไสยศาสตร์อะไรเงี้ยแต่ดอกมันหอมเวลากลางคืนนะ
อืม ชื่ออะไรนะพี่มันชื่ออะไรนะ
อ่า งาช้าง
เขาเรียกงาช้างเนาะ
ค่ะที่หนูเรียกเรียกงาช้างแล้วก็ดอกมันจะสวยสีขาวใหญ่แล้วหอม
อืม อืมนะฮะพืชที่เป็นไม้ดอกไม้ประดับ
เนี่ย แล้วข้างล่างนี่เขาเวลาคนอยู่ไฟคลอดลูกรากเอาไปต้ม กินรักษาพวกมดลูกน้ำข้าวปลา
อืม อ๋อครับ
เนี่ยใครมาขอไปเอาไปให้
ต้นงาช้างนี่เนาะ
ค่ะแล้วมะเขือเทศก็ต้นเล็กๆอ่ะแดงโคนเต็มมือน้ำมะเขือเทศนู้นนะลูกส้มยอไง
อ๋อ ครับ นี่เขาเรียกมะมะเขือเครือครับมะเขือเครือ
ทางภาคอีสาน
อีสานเขาเรียกมะเขือเครือ
อ่าใช่แล้วนั่นนะ
มะนาวนะครับ
ค่ะ ก็แค่นี้หน้าแล้งมันก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอก
อืม ครับ
นั่นก็ใบเขาเรียกอะไรนะผักอีตูเหรอทางภาคอีสาน
ผักอีตูแมงลัก
ค่ะ
ผักอีตู นะ พี่วรรณาเขาไม่ได้ปล่อยให้พื้นที่ว่างเลยนะฮะ
ไม่มีว่างหรอก
ที่ดินไม่ว่างเลยพี่เขาใส่ลงไปให้หมดเต็มที่เลย
เนี่ยผักอีตูเนี่ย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 
ดูนะฮะเต็มไปหมดเลย
เล็กน้อยๆหนูไป
ดูนะฮะ
เออนี่ก็กะเพรา
ไม่มีดินจะปลูกเนี่ยแน่นไปหมดแล้ว
ลูกมะเขือไอ้ลูกลายๆที่พันธุ์ที่จะปลูกนะลูกเล็กๆนะต้นนั้นดกเพิ่งจะเก็บไป
อืมครับ นะฮะ
อืม
ไม่มีที่จะ
นี่นะลูกส้มยอลูกส้มยอน้อยๆนะ
ว่างเลยนะฮะ ครับ
เนี่ยทั้งในบ้านนอกบ้านทั้งนั้นเลย
ครับดูนะฮะ
ไม่ได้ซื้อใดๆกินผัก ทุกอย่างมีหมด
เออครับครับ พื้นที่เล็กๆตรงนี้นะฮะบริเวณเอ่อศาลนะฮะ ดินหน่อยหนึ่งพี่เขาก็ปลูกแน่นไปหมดมีกล้วยด้วย
หน่อย เนี่ยเหมือนกันรอบบ้านนั้นหมดเลยนะ
อ๋อ ครับ
มะนึงมะนาวอะไรเต็มไปหมด
ด้านในนี่ยังมีอีกนะฮะด้านในนะครับ
ค่ะมะนึงมะนึงมะนาว
มีกล้วยด้วยนะฮะ สุดยอดเลยตรงนี้ อ่า
ถ้าคิดจะทำสวนครัวเล็กๆน่ะใจต้องรักถ้าใจไม่รักนะไม่ได้หรอกจะไปปลูกทิ้งทรงเราก็ต้องดูแลโดยที่ที่ว่าเราคิดว่าเราจะเอา อืม เศษอ่าใบไม้อะไรที่เราจะมาหมักเป็นปุ๋ยที่เราจะทำแบบพอเพียงอ่ะ ถ้าคนใจไม่รักนะทำไม่ได้หรอกถ้าปลูกทิ้งทรงนะมันไม่เป็นอย่างที่เห็นหรอก
ครับครับ
<laughs> ถ้าใครคิดอยากจะทำหรือว่าจะเอาพืชบางสิ่งบางอย่างเอาไป อ่าไปปลูกอะไรก็ลองมาดูกันแล้วกัน
ครับครับ
มีสะเดามีเมล็ดผักพอหน้าลอยกระทงก็จะมีดอกไม้
เอ่อ ครับ
เสริมขายดอกไม้
ครับ
พวกดาวเรืองเต็มไปเลยในสวนนะช่วงที่ดาวเรืองพี่ถ้าพี่มานะพี่จะเห็นเลยแหละ
ครับโอ้ครับครับอืม
เนี่ย
เป็นมะกรูดคือมะกรูดเราปลูกไว้อยู่แล้ว
จะใส่เป็นขวด โอ้โหเขาทิ้งร่วงเต็มเลยในสวนเขานะเขาไม่เอา
โอ้ โอ้ครับก็เลยเอามาทำน้ำยาล้างจานเอง
หมัก
มาก
มะกรูดแล้วก็
โอ้
บ้านหนูใช้เตาถ่านด้วยขี้เถ้า
น้ำขี้เถ้า
หนูน้ำขี้เถ้าหนูให้ดูเลยมันจะใส
นี่น้ำขี้เถ้า
นู่นใสแล้วเอาน้ำใสๆอะไรส่วนผสม
อืม ก็คือขี้เถ้าที่เราอันนี้นะ
อ่าที่เราก่อเตาถ่าน
ขี้เถ้าถ่านเรานี่แหละ
อ๋อครับครับพี่ครับ
ที่บ้านจะใช้หลังบ้านมีถ่าน มีเตา
อืม ครับแล้วก็มาผสมกับตรงนี้ลงกับใส่มะกรูด
เนี่ย แล้วหอมซักผ้าก็ได้
โอ้โห
ล้างรถหรือว่าล้างห้องน้ำ
ไม่ธรรมดานะเนี่ย
นี่ก็เยอะนะไม่ใช่ไม่
ก็บอก อีกอะไรอีกประเด็นอีกหลายๆอย่างตอนนั้นก็น้ำยาปรับผ้านุ่มก็ทำเอง้
โอ
อ่า
นี่ก็เยอะนี่
แล้วพี่ไปได้ความรู้ตรงนี้มาจากไหน
เอาเขา
ก็ แบ่งแบ่งกันความรู้อะไรนี่แหละ
แบ่งปันกันเพราะความรู้คือไปถามคนที่เขาเป็นอะไรนะไปถามว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่คนที่เขาเป็น
อืม นี่ นี่มะกรูดทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
นี่เนี่ยมะกรูดทั้งนั้นเลยนี่
โอ้ครับครับครับ
ได้ทั้งนั้นเลย
ภูมิปัญญาเห็นไหมเนี่ยโอ้โหสุดยอด
หอม
หอมนี่มะกรูดหอม
ไม่มีเป็นสารพิษดมยังไงก็ไม่มีสารพิษ
ปลูกไว้ก็กิน ปลูกไว้ก็กินไม่หมดกินไม่ทันนะฮะมะกรูดเอามาขยายผลเป็นการทำน้ำยาล้างจานนะฮะใช่ไหม
ใช่ เนี่ย
ใช่น้ำยาล้างจานล้างซักผ้าด้วย
พี่ ซักผ้าด้วย
ซักผ้าด้วย
น้ำขี้เถ้าพี่ก็ทำไว้เองโอ้สุดยอดครับอืม
น้ำขี้เถ้าเถ้าถ่านที่เราก่อเตาถ่านแล้วก็
ครับ อ๋อ
ขาวๆเห็นปะตักใส่กระป๋องไว้ใส่ถุงไว้แล้วก็มาล่อนมุงลวดล่อนแล้วก็มา หมักลงน้ำใส
โอ้
เอาน้ำใสนะส่วนผสมแล้วมากวนมาทำ
โอ้โห ก็คือไปรู้มาจาก
โอ้โหแล้วไม่มีที่ว่าจะมากัดมือน้ำยาล้างจานที่เขาเราซื้อในตลาดนะบางทีเป็นขุยเห็นปะกัด อันนี้ไม่มีญาติพี่น้องมาทีลูกบางทีมาทีเป็นสิบขวดมาให้ไป
อืม
เขาติดใจกัน นะไป
มันไม่มีสารพิษเจือปนเป็นส่วนผสมแล้วเราทำอย่างมะกรูดโดยตรงนะ
ไม่มีไม่มี อ่าทำแบบสดแบบหมัก
ส่วนอ๋อมาหมักกับน้ำไอ้นี่นะน้ำขี้เถ้า
เนี่ย อ่าแล้วหอม หอมแล้วไอ้แล้วไอ้นี่มันนะพอเรามาเลิกใช้เราก็ไปใส่พวกโคนเนี่ยพืชผักน่ะ
ฮะ อืม
ไม่ตกตะกอนนะ
เป็นปุ๋ย ไม่ตกตะกอน
อื
เนี่ย
มใช่ใช่ใช่
นี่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 
นี่นี่ไม่ตก
นะฮะ
นี่
ตะกอนอ้าวทดลอง
ไอ้ลองไปใช้ขวดหนึ่ง
อ้าวใช้เอาไปใช้ขวด
อ่าลองดู
นะฮะเนี่ยพี่เขาทำเองนะครับดูเนี่ยจากตรงนี้
อ่า เขาก็ทำกันเยอะคนอยู่นี่ก็ทำกันทั่วไปแต่อันนี้ว่าประเด็นของเราคือเราก็ทำของเราเนี่ยให้ดู
พอจากตรงนี้นะพี่ก็ เอ่อ
นี่ลองไปใช้ดู
อย่างในขวดเนี่ยมันประมาณกี่เดือนพี่ถึงจะมานำมาใช้ใส่ขวดไว้แบบเนี้ย
หมัก
อะไรหกเดือน
ระ ระยะเวลาหกเดือนนะพี่นะโอ
หมักหกเดือน้แล้วกากนี่พอเลิกใช้เรา สามารถที่ เอาไปใส่ท่อน้ำได้น้ำบำบัดไอ้ที่กันเหม็น
โอ้บำบัดน้ำเสียได้อีก
อ่าแล้วก็เอาไปใส่พวกคนต้นไม้ไอ้พวกพืชผักเป็นปุ๋ยแล้วจะหอมในบ้านนี่มันจะหอมพวกมะกรูด
อืมกลายเป็นปุ๋ย โอ้
เนี่ยจะไปสาดสาดสาดให้เลิก
เอ่ออัตราส่วนยังไงพี่
ต้องถามค่ะต้องมีอัตราส่วน
นะพี่
อะไรนะ
อ่า
อัตราส่วนเอ่อน้ำไอเนี้ยประมาณกี่ลิตรแล้วก็
มันมัน
มะกรูดกี่กี่กี่กิโลพี่ หรือว่าพี่ไม่มีอัตราส่วนแบบตายตัว
มีไอ้มะกรูด
มีมี
ห้ากิโลน้ำตาลทรายแดง
ครับ
น้ำตาลหมักเลย
น้ำตาลหมักอ่ะหนึ่งกิโล
น้ำตาลหมักเฉพาะของไอ้นี่เลย
ครับ
แล้วก็น้ำก็
แล้วก็
ก็ห้าเหมือนกัน
อืมนะฮะดูอัตราส่วน
หมักทิ้งไว้
แล้วสมมติว่าเป็นแล้วประมาณ
หก
หกเดือนเสร็จแล้วเรานำไปใช้ได้เลย
นำไปก็ มันมีหัวเชื้ออยู่ของ เอ็น เจ็ดสิบ นะ
อ่าเราก็มาผสม
อ๋อครับครับ
ซื้อเอ็น เจ็ดสิบ มามันก็จะได้ประมาณสักสิบกว่า
อ่ามาผสม
ลิตรนี่แหละ
อืมผสมเข้าไปกับตัวนี้
ค่ะ
ครับคนให้เข้ากันแล้วเรา
อ๋อ
ไม่มีแท้
ก็ได้ใช้อย่างนี้
นะครับ
ไม่มีอะไรล้างทำนี่คือไม่มีสารตกค้างในถ้วยชาม
อืม โอ้โห นี่ไม่ใช่ปลูกแต่พืชผักสวนครัวนะครับพี่น้องโอ้โหพี่เขามีครบวงจรเลย ของใช้ในครัวเรือนเล็กๆน้อยๆนะฮะสบู่ยาสีฟันน้ำยาล้างจาน
แม้กระทั่งเดี๋ยวก่อน กับข้าวนี่ไม่ซื้อนะข้าวตลาดส้มตำนี่ไม่เคยซื้อนะ
อืมของเรา
ปลาร้าต้มไว้ใส่ไหไว้
แน่นอนอยู่แล้ว เห็นต้นมะละกอแล้วก็จบเลยพริกก็มีแล้ว
อ่า <laughs> แล้วพริกก็มีมะเขือลูกส้มย้อก็มีถ้าคนไม่ใส่เขาเรียกอะไรเนาะลูกส้มย้อ
นะฮะ ครับ
อ่าทำกินเองไม่ซื้อทุกอย่าง
อ๋อ นี่นี่แหละเห็นไหมประหยัดไปได้หลายตังค์นะ
อยู่แบบพอเพียงแค่เนี้ย
เงินเราไปใช้ในสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างอื่นไปใช่ไหมพี่นะ
เราไปเงินเราก็ไปใช้ที่มันจำเป็น
ที่จำเป็นที่จริง
ใช่เวลาเราแก่เฒ่าถ้าเราเก็บสะสมได้เพื่อเราแก่เฒ่ามันต้องใช้อยู่แล้วเราอายุมากแล้วนะความจำเป็นของเราอะ
ๆครับ ส่วน โอ
เราก็ไม่ได้ว่า
้นะฮะ
เราก็แบ่งปันนะการกินพืชผักอะไรมาเลยพวกชาวบ้าน
ครับครับ อืม นะฮะ
เขาก็มาขออะไรเราแบ่งปันกันกินไป ไอ้ส่วนที่เราขายคือแม่ค้า
ครับ
เขาเห็นผักปลอดสารมันสดแล้วมันเก็บได้นานเขาถึงมาซื้อถึงมาสั่งเรานี่สองเจ้านะอันนี้ไปส่งเจ้าหนึ่งแล้วเดี๋ยวอีกเจ้าหนึ่งเข้ามาแล้วเดี๋ยวพอบ่ายโมงไปส่งเขาเนี่ยซอยตรงวัดตรงนี้
โอ้ ครับครับ
แค่นี้ไม่ได้ไปไกล
อืม
แล้วบางทีมีเยอะผักกาดขาวก็เคยนะผักกาดขาวกวางตุ้งสิบบาทกำอย่างเงี้ยกำสิบบาทหมดไม่ต้องถึงตลาดหรอกเขารู้ว่าผักที่นี่
ครับ ครับ โอเคครับพี่ครับขอบคุณครับ
ค่ะถ้าใครสนใจก็มาดูนะ
ครับ พี่ เดี๋ยวให้พี่วรรณานะฮะมีมีช่องทางการติดต่อหรือมีเบอร์โทรศัพท์ไหมครับ
อ๋อ
เดี๋ยวยังไงผมฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้หลังท้ายคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะฝากฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้ท้ายคลิปนี้นะฮะ
อ่า อ๋อ อ่าอ่าอ่า
เพื่อเป็นการติดต่อสื่อสารกันนะเผื่อ
สื่อสารเผื่อใครต้องการสะเดามันอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่า
เผื่อพี่ ครับครับครับเผื่อพี่น้องเรา
บอกว่ามีสะเดามันมันแท้เลยเพราะแม่ค้าในตลาดคนทั่วไปถ้ารู้ว่าสะเดาที่นี่น่ะโอเคเลยเขารู้เลย
อ่าครับ ครับครับพี่น้องเราจะได้ติดต่อเข้ามาเนาะเดี๋ยวผมจะฝากเบอร์โทรไว้หลังคลิปวิดีโอนี้
อ่า ค่ะ อ่าเผื่อใครต้องการเป็นร้อยๆกิ่งหรือห้าหกสิบกิ่งกี่กิ่งได้ทั้งนั้นเลยจะได้ตอนไว้อ่าศูนย์แปดหนึ่ง
ครับครับ ครับครับ ครับ
ศูนย์ หนึ่งสามตัว
ครับ
แล้วก็สี่หนึ่งแปด
ครับนะครับ
แค่นั้นแหละ
ครับครับนะฮะสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับ
<laughs> เออ เออเผื่อใครสนใจพืชผักบางสิ่งบางอย่างก็มาสอบถามอะไรได้
อ่า ขอบคุณครับ ครับครับ ครับครับ ครับ ขอบคุณพี่วรรณานะที่ให้ความรู้วันนี้ครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับครับครับ
ยิ่ง ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะ